ฮ่าคุณตื่นขึ้นมา ลุกจากเตียงแล้วไปเข้าห้องน้ำ คุณหยิบแปรงสีฟันแล้วบีบยาสีฟันลงไป คุณเปิดก๊อกน้ำ เฮ้ย หยุดก่อน ตอนนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำเพื่อให้มีรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบ การแปรงแบบแห้งเป็นวิธีการแปรงฟันโดยไม่ต้องใช้น้ำหรือยาสีฟัน น้ำทำให้ขนแปรงนุ่มขึ้น ดังนั้นจึงไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนแปรงแข็งช่วยขจัดคราบพลักออกจากฟันได้ดีกว่า ดังนั้นให้ถือแปรงทำมุม สี่สิบห้า องศาบนเหงือกของคุณ แล้วแปรงวนเป็นวงกลมเล็กๆ ให้ทั่วฟัน ใช่แล้ว แบบนั้นเลย อย่าลืมแปรงฟันล่างและฟันบน รวมถึงเหงือกด้วย เมื่อคุณแปรงแบบแห้งเสร็จแล้ว ให้ตามด้วยน้ำและยาสีฟัน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดจากการแปรงแบบแห้ง อย่ารีบเร่ง ให้ใช้เวลาสัก ห้าถึงยี่สิบ นาที คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลาทั้งหมดในห้องน้ำ ดูทีวีหรืออ่านหนังสือในขณะที่คุณกำลังแปรงอยู่ เพียงแค่จดจ่อกับการแปรงฟันพร้อมทำอย่างอื่นไปด้วย การแปรงฟันแบบแห้งช่วยให้ฟันของคุณขาวขึ้นและมีสุขภาพดีขึ้น เพราะช่วยให้คุณแปรงฟันได้นานขึ้น รสมิ้นท์สดชื่นของยาสีฟันลวงให้คุณคิดว่าปากและฟันของคุณสะอาดขึ้นหลังจากแปรงฟันเพียงไม่กี่วินาที หากไม่มีมัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าปากมีแบคทีเรียและส่วนต่างๆของปากต้องการดูแลเป็นพิเศษ เมื่อคุณเอาคราบพลักออกแล้ว ฟลูออไรด์ไอออนและพลังการฟอกสีฟันของยาสีฟันจะไปถึงผิวของฟันของคุณได้สำเร็จ อีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรลองแปรงฟันแบบแห้งคือ คุณสามารถเพิ่มการแปรงพิเศษต่อวันได้ คุณสามารถพกแปรงสีฟันในกระเป๋าเอกสาร แล้วใช้แปรงหลังอาหารกลางวันนาน สามสิบ นาที มันจะช่วยได้มากโดยเฉพาะหากคุณชอบชา กาแฟ เบอร์รี่ หรือซอสมะเขือเทศที่ทิ้งคราบไว้บนฟัน นอกจากนี้ยังสะดวกมากสำหรับนักเดินทางที่ลืมพกยาสีฟันไปด้วย หรือไม่มีอ่างล้างหน้า อีกทั้งคุณยังสามารถใช้น้ำยาบ้วนปากหรือมิ้นท์ตามปกติได้หลังจากแปรงฟันแบบแห้ง และอย่าลืมล้างแปรงอย่างน้อยวันละครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้แบคทีเรียสะสมอยู่ในนั้น วางตั้งให้แห้งระหว่างการใช้โดยไม่เอาอะไรไปปิดไว้ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถลองทำได้เพื่อรอยยิ้มที่ขาวขึ้นได้ คือการแปรงฟันด้วยยาสีฟันสตรอเบอรี่ธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำสตรอเบอรี่สดมาบดด้วยช้อน ผสมกับเกลือทะเลที่ดีที่สุดที่คุณหาได้ เกลี่ยยาสีฟันให้ได้บนแปรงสีฟัน จากนั้นแปรงเบาๆสัก สองถึงสาม นาทีแล้วบ้วนปากให้สะอาด เพื่อปกป้องเคลือบฟันของคุณ ห้ามทำเช่นนี้บ่อยกว่าหนึ่งครั้งทุกๆสองสัปดาห์ แต่ไม่ต้องห่วงนะ คุณยังสามารถกินสตรอเบอรี่ได้ในระหว่างสองสัปดาห์นั้น เปลือกกล้วยมีสารที่ละลายคราบพลัคและช่วยรักษาฟันขาวที่สมบูรณ์แบบได้ ให้ใช้ด้านในของเปลือกถูเข้าไปในฟันทั้งสองด้าน แล้วรอ ห้าถึงเจ็ด นาที จากนั้นแปรงฟันและบ้วนปาก คุณสามารถทำซ้ำได้บ่อยเท่าที่ต้องการ หากคุณเจือจางน้ำมันทีทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าหยดในน้ำครึ่งแก้ว และบ้วนปากทุกวันหลังแปรงฟัน คุณจะสังเกตเห็นว่าฟันขาวขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ เพื่อให้เอฟเฟกต์ชัดเจนยิ่งขึ้น ให้ทำความสะอาดฟันเพิ่มเติมด้วยน้ำมันหนึ่งหยดหนึ่งหรือสองครั้งต่อสัปดาห์ แต่อย่าทำบ่อยกว่านั้น คุณสามารถใช้น้ำมะนาวเป็นยาดับกลิ่นออร์แกนิกที่ดีต่อสุขภาพได้ มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณต้องทำคือนำมะนาวมาผ่าครึ่ง แล้วนำมันมาถูรักแร้ แบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นจะถูกกำจัดโดยกรดซิตริกในน้ำมะนาว หากคุณไม่สามารถซื้อมะนาวมาหั่นได้ และจู่ๆ คุณรู้สึกว่าจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย ดี ไอ วาย นี้ คุณสามารถใช้มะนาวฝานจากแก้วน้ำดื่มที่ร้านกาแฟได้ เพราะมันก็ช่วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม หากคุณใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายเป็นประจำ และทำให้เสื้อผ้าของคุณมีคราบรักแร้ น้ำมะนาวก็สามารถช่วยได้เช่นกัน สิ่งที่คุณต้องทำคือผสมมันกับน้ำในอัตราส่วนเท่าๆกัน ถูลงบนคราบแล้วปล่อยให้เสื้อผ้าแห้ง คุณสามารถได้ลอนผมที่สมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องใช้ความร้อนได้ ขั้นแรก ใช้ครีมนวดผมแบบไม่ต้องล้างออกบนผมที่เปียกเล็กน้อยของคุณ จากนั้นแบ่งผมและบิดรอบถุงเท้าที่ยังไม่ได้ใช้ ทิ้งไว้ค้างคืน แล้วคุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับลอนผมนุ่มๆเด้งๆในเช้าวันรุ่งขึ้น นามบัตรหรือบัตรเครดิตสามารถช่วยคุณทามาสคาร่าได้โดยไม่ต้องทำให้อายแชโดว์บนเปลือกตาของคุณเลอะเทอะ นำการ์ดมาทำความสะอาดด้วยทิชชู่เปียกหรือน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วแปะไว้บนขอบเปลือกตาให้แน่น กดลงไปเล็กน้อย ตอนนี้คุณสามารถทามาสคาร่า สองสาม ชั้นได้แล้ว ปัดมาสคาร่าขึ้นตามหน้าของการ์ด ด้วยวิธีนี้ขนตาทุกเส้นจะชโลมไปด้วยมาสคาร่าทั้งเส้น โดยมาสคาร่าจะไม่เปรอะเลอะเปลือกตา หากคุณต้องการให้ยาทาเล็บของคุณแห้งเร็วขึ้น เพียงแค่จุ่มปลายนิ้วของคุณในน้ำเย็นจัด เมื่อคุณทาสีที่ชอบแล้ว เรียบร้อย เล็บของคุณจะสวยในเวลาไม่นานเลยล่ะ ใช้มาสคาร่ากับโคนผมของคุณเมื่อคุณต้องการแต่งผมแบบรวดเร็ว หากคุณมีไฮไลท์สีบลอนด์ คุณสามารถซื้อมาสคาร่าสีทองและลองใช้เคล็ดลับนี้ได้ ปิดผมหงอกด้วยสีเข้มอย่างมาสคาร่าสีดำหรือสีน้ำตาล อายแชโดว์บางสีที่เหมาะสมก็ช่วยได้เช่นกัน เพื่อให้คิ้วของคุณดูอุยฟูแต่เป็นธรรมชาติ ให้ใช้ spoolie ถูสบู่หมาดๆ จากนั้นหวีคิ้วตามปกติด้วยเจล ตอนนี้ คิ้วแต่ละเส้นจะดูโดดเด่นขึ้นมา และทำให้คุณดูสวยงาม มอยส์เจอไรเซอร์ ไพรเมอร์ รองพื้น และแป้งบางอย่างที่เป็นเนื้อ matte คุณอาจจะต้องพิจารณาลำดับการแต่งหน้ากับมาตรฐานนี้อีกครั้ง เริ่มต้นด้วยมอยส์เจอไรเซอร์และแป้งเล็กน้อย จากนั้นฉีดสเปรย์และไพรเมอร์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรองพื้นตามปกติของคุณ ด้วยวิธีนี้เครื่องสำอางของคุณจะติดทนนาน และสดชื่นในเดือนที่ร้อนอบอ้าวและฤดูร้อน เพื่อปกป้องเสื้อผ้าของคุณจากไฟฟ้าสถิต ให้ทำอลูมิเนียมฟอยล์ให้เป็นลูกบอล สองสาม ลูกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม นิ้ว ปกติแล้วจำนวน สาม ลูกก็น่าจะช่วยได้แล้ว แต่ให้แน่ใจว่าลูกบอลนั้นไม่ขรุขระ โดยกดฝังที่เงาเด่นลงไป ทีนี้ใส่ไว้ในเครื่องซักผ้าโดยตรง เพื่อทำงานกับการซักผ้าเปียกให้สะอาด หากคุณมีเครื่องซักผ้าแบบอบผ้าได้ในตัว หรือมีเครื่องอบผ้าแยกต่างหาก ในขณะที่เสื้อผ้าของคุณถูกันไปมา ประจุบวกและประจุลบจะถูกปล่อยออกมา พวกมันแลกเปลี่ยนกันไปมา เมื่ออบแห้งแล้วเสื้อผ้าที่มีประจุต่างกันก็จะเกาะติดกัน ลูกบอลฟอยล์จะแก้ปัญหานี้ด้วยการคายประจุไฟฟ้าสถิตนั้น ชุดลูกบอลฟอยล์ สามสี่ ลูกสามารถช่วยคุณได้นานถึง หก เดือน โทนเนอร์แบบน้ำปกติแล้วจะช่วยขจัดสิ่งสกปรก เครื่องสำอาง และเหงื่อออกจากใบหน้าได้ดีเยี่ยม อย่างไรก็ตาม หากคุณใช้ไม่ได้ผล คุณสามารถเอามันไปทำความสะอาดกระจก กระเบื้องและเคาน์เตอร์ในครัวได้โดยไม่ทำให้เกิดความเสียหาย คุณสามารถใช้ล้างโทรศัพท์มือถือหรือคีย์บอร์ดของคุณได้ด้วย อุปกรณ์เหล่านี้เก็บสิ่งสกปรกและแบคทีเรียจำนวนมากและไม่ควรล้างด้วยน้ำ โทนเนอร์สามารถช่วยคุณได้หากคุณต้องการฆ่าเชื้อที่มืออย่างรวดเร็ว และเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเจลทำความสะอาดมือ หากคุณมีครีมที่คุณไม่ชอบ ลองใช้กับเครื่องหนังของคุณดู ในการทำให้รองเท้าหรือกระเป๋าใบโปรดของคุณดูเงางามขึ้น ให้ทาครีมลงไป แล้วมันจะดูดีเหมือนใหม่เลยล่ะ คุณยังสามารถทาครีมบนรองเท้าฤดูหนาวก่อนเก็บเข้าที่ เพื่อรอฤดูร้อนผ่านไป อีกไอเดียหนึ่งคือการใช้ครีมเพื่อจัดการกับลูกผมไร้ผม ครีมบางชนิดที่ถูกับเส้นผมจะทำให้ผมเรียบลื่น ไม่เหมือนกับสเปรย์ฉีดผมที่ทำให้ผมแข็งและเหนียว ครีมบางอย่างสามารถช่วยคุณเอาแหวนที่ติดอยู่ที่นิ้วของคุณออกเวลาที่นิ้วบวมหรือด้วยเหตุผลอื่น มันมีสารประกอบสำคัญชนิดหนึ่งในแอสไพรินที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบและเป็นสารผลัดผิวที่ดีเยี่ยม สารประกอบนั้นคือ กรดซาลิไซลิก ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันถูกใช้ในแชมพูขจัดรังแคมากมาย คุณสามารถใช้ประโยชน์สูงสุดจากยาแอสไพริน สอง เม็ดได้ บดมันให้เป็นผงและผสมกับแชมพูที่คุณใช้ตามปกติ นวดให้ทั่วผมเหมือนแชมพูทั่วไป ทิ้งไว้ สองถึงสาม นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำ เครื่องสำอางหลายยี่ห้อใช้กาแฟในผลิตภัณฑ์ของตนเองเพราะมีเหตุผล มันสามารถทำให้ผมหนาขึ้น ปรับสีผิวและกระตุ้นการเผาผลาญได้ นมยังคงเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เมื่อพูดถึงการช่วยคุณจากสัญญาณของอายุที่มากขึ้น มันช่วยผลัดเซลล์ผิวและให้ความชุ่มชื้นทั่วทั้งใบหน้า ดังนั้นให้นำแก้วสองใบมาแล้วเติมกาแฟบดที่ไม่ได้ใช้ลงไป ส่วนอีกใบหนึ่งให้คุณใส่นม และจะดีกว่าถ้าใช้นมดิบ สิ่งสำคัญคือ คุณจะต้องได้เนื้อที่เหนียวข้นเมื่อคุณผสมพวกมันเข้าด้วยกัน ดังนั้นให้ยึดสัดส่วนที่เหมาะสมนี้ไว้ ได้แก่ นมครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะต่อกาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมจนหนืดข้น เมื่อได้ที่ต้องการแล้ว ให้ทาจนทั่วใบหน้า ยกเว้นบริเวณรอบดวงตา ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็ทำให้มาสก์มีเวลาเพียงพอที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว จากนั้นคุณสามารถล้างออกด้วยน้ำอุ่นได้ โอ้ดูสิ คุณเป็นคนใหม่แล้ว